ายวันอยู่กันจนคันรังไข่ ไปอยู่ร่วมกัน สุขสันต์เกินใคร ยังจำได้ไหม และโยมที่มาตอนนี้บวชแล้วสละแล้วนะคนดีเมื่อไรยิ่งลักษณ์จะบวชชีบอกพี่เถิดนะแล้วให้เฉลิมเดินถือฉันแล้วเดี๋ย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 ว พ่อ อย่าแลแบบนี้นะหลวงพี่ ไม่หนุก ตัวเดียวจะติดคุก ไม่สุราตอนนี้นายมาล้อมโรงจะตายโหงนะแก้วตา ระวังไว้เถิดนะ จะว่ายังไง ถ้านายหนังติดคุก คงไม่หนุกจริงๆให้จับพระไร่ขิงไปติดไว้ด้วยนะยาย แล้วไปจับพระคุณเจ้าคดีอะไร คดียิ่งใหญ่ ที่ได้รับเรามาอ๋อ ถ้าเขาไม่พามาเราก็ไม่ได้ว่าเพลงแหล่ ติดกันแน่ๆติดคุกพร้อมกันเถอะนะ ถ้าไม่อยากติดคุกทำยังไงแก้วตาไปห้องน้ำเถอะนะเอาลวดผูกคอตาย จริง ใครกูก็ร้องเพลงกันตันตี ร้องเพื่อ
แต่เดียวแค่ดู ไอ้ลูกกระจูอูอูมันโดนหัวใจ ยืนเลให้แม่นว่ามันจะเล่นแค่ไหน ไม่เคยเจอใครที่เคยมันเคี้ยวแบบนี้
เพลงของก้อย ก้องฮีบลีที่ว่ายอด ก้อยก็ฮีบลีที่ว่ายอด ดังเออดังอีไต ไอ้นกอีไตมานี่ พอขึ้นนั่งบนโรงคนแก่นมาคนหลาวคนยิ่ง มายืนตบด้านโรงเดี๋ยวว่าใดอยาก
ลูกเดียวลูกเดียว ไหนไหนนั่งอะลูก
ว่าเงา แต่เตี้ยเราจัก นี่ผมนี่ยายไหนนั่งอ๋อเป็นหมดได้แล้วลูก อ๋อเป็นนานเลย ไม่ให้ตีอะ เป็นนั่งมันจะเป็นเกลือน คนแก่นี่เราแกยันมากกว่า นี่ยายมาใจนี่ลูก อันนี้ผมปลือโรด้วยหรอก อันเออ อันนี้แกก็ตักนะตักเออตัก
มาที่ยายที่ดีโลกยายไม่เคยเห็นหน้าว่ามาแล่ตัวจริง
ว่ายายขึ้นมาบนโรงแต่กับไม้ใกล้ที่
ยายขึ้นไม่ได้หรอกเอ้ยยายว่าก็ไม่ดียายขึ้นไม่รอด
ว่าเวอร์ป้มว่าเวอร์บอดไปไม่เห็นอ๋อ ได้พบกันไหมไม่แกก็ยังรู้ว่ากูก็ไม่ไกวไปจนกับปลอบเปล่า
หันเออ เหตุหนึ่งแกยืนอยู่กับเด็กยิ่งคนหนึ่งแกใจเจ้าใต้โลบนั่งเดียวให้ยายที่ที่โลกยายวายที่บ้านนี่ ใครแกจักตัวจับบอกตึงไงกูยิ้มยิ้มมั่งไงนั่งอยากแก้แกล้ง ยายใต้โลบ กูยิ้มกล่าวกันนานใต้ไล่โลบใต้กับร้อยตัวจับแกกลางใจรอยทำตรงฮีโร่ ยังได้ไกวใจ วายแป้งไปเปื่อนกี้กัน ไม่ใต้ไม่ได้ไม่ มึงแล่ที่ติดแต่ไม่เจ้าอะ เจ้าอันว่าใต้ไม่ได้ตัวจับยายไม่มีกลอง กลองมีหรอกก็ยายไม่เอามันแต่ว่าก็ใช้กลองไม้เด็กเจอนั่นแหละ ยายยายเราไปเอากลองว่าไม่ตองตกน้ำกลางอีป้องเด้อ กลองร้อยหรือกลองดาด นี่เออนกอีไต มาในงานวันนี้ตือว่าพี่น้องทุกคนที่มาด้วยความรัก ให้ในกับนั่งหนองเดียวได้จากคณะ นี่เด็กๆก็แก่งเจนี่เด็กๆก็แก่งไปรูปนั่งออกรู้จักถูกตัวคุณยัยไหมจัดเบอร์จริงคนตายมันเรา ไม่จำได้ปึ๊ดขนาดแต่ต่ำใจโรมนายออกไอ้พอดำดำเตียงเป็น ไอ้พอรอมันนี่เตียงไป นัวลูกเตียงมาแล้วอย่าร้องลูกแหล่เตียงเตียงมาเตียงมา ขนาดกูออกมายืนก็ว่าเตียง เอิมแปลกันหลังตีกูก็ว่าเตียง มึงมันน่ะเตียง ใกล้แล้วไม่ใจมึงเตียง ไม่รู้คุมนึกว่าคุมมาริโออ่ะ มาริโอโยมใจดมโคโยม ก็แนะนำให้เด็กมันรู้จักบ้างสิหนุ่ย จำไว้นะลูกนี่ลุงนุ้ยนะลูกนะ นี่ลุงโน่นุ้ยนะ